รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับร่วมประชุมสรุปการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ภูเก็ตเกมนะครับโดยทัพนักกีฬาจันทบุรีครับได้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกวาดมาได้ถึง สิบสอง เหรียญทองอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของประเทศครับ บ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการกีฬาจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการสรุปการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ภูเก็ตเกมในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาโดยมีทัพนักกีฬาจันทบุรีเข้าร่วมทำการแข่งขัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนประกอบด้วยนักกีฬาชาย ห้าสิบเก้า คน นักกีฬาหญิง เจ็ดสิบเอ็ด คน และเจ้าหน้าที่ สามสิบห้า คน ลงชิงชัยทั้งสิ้น สิบสาม ชนิดกีฬาจากทั้งสิ้น สามสิบเก้า ชนิด ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่านักกีฬาจันทบุรีกวาดไปได้ทั้งสิ้น สามสิบแปด เหรียญ แบ่งเป็นเหรียญทอง สิบสอง เหรียญ เหรียญเงิน เก้า เหรียญ และเหรียญทองแดง สิบเจ็ด เหรียญ ซึ่งชมรมวูซูจันทบุรีถือว่าทำผลงานได้ดีที่สุดคว้าไปถึง แปด เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน และ แปด เหรียญทองแดงรวม สิบเก้า เหรียญ ส่วนชมรมยูโดและชมรมยิงปืนคว้ามาได้ สอง เหรียญทองเช่นเดียวกัน จึงร่วมประชุมวางแผนมอบเงินให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนที่สร้างชื่อให้กับจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อไป ขณะที่การแข่งขันในรายการต่อไปจะเป็นการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่ง การกีฬาแห่งประเทศไทยได้มอบหมายให้จังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าภาพในการคัดเลือกนักกีฬาในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมกับมอบเงินสนับสนุนเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทในการบริหารจัดการการแข่งขันรายการนี้
หางานทั่วไป